ประการที่สองครับทำไมถึงไปจัดงานสงกรานต์ในต่างแดนคือไม่ต้องพูดถึงเรื่องคำว่าวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่มากที่เราต้องการสร้างมูลค่าชนิดที่เรียกว่าไม่สามารถประเมินมูลค่าได้เนี่ยเอาง่ายๆครับบริษัทการตลาดทำครีมบีบสิวสักอันเนี่ยนะฮะครีมลดฝ้าแก้หน้าดำ whitening เนี่ยถ้าคุณไม่โรดโชว์เลยเนี่ยนะครับเขาคงไม่มาละครับแต่นี่เรากำลังสร้างมรดกวัฒนธรรมสร้างสิ่งที่ประเมินมูลค่าไม่ได้แต่แน่นอนนะครับว่าข้อสังเกตข้อเสนอแนะที่ท่านกรุณาได้เสนอปรับลดไปจากแปดประเทศหรือสี่ประเทศเขาก็มีความเหมาะสมแต่ทุกข้อเสนอแนะนั้นก็รับฟังและก็อยู่ในข้อสังเกตในส่วนงบประมาณและกรรมการวิสามัญของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ประการที่สามท่านตั้งข้อสังเกตว่าทำไมกิจกรรมศูนย์ศึกษาศาสนาวิชาธรรมศึกษาคล้ายๆกับไม่มีมาตรฐานบางกิจกรรมนั้นค่าใช้จ่ายรายจ่ายต่อหัวต่อคนต่ำไปสูงที่ค่าวิทยากรค่าใช้จ่ายบางส่วนนั้นน้อยมากจนมิอาจจะสามารถประเมินได้ว่าผลสัมฤทธิ์ที่จะเกิดขึ้นคืออะไรก็นี่ฮะผมต้องกราบเรียนนะครับว่าด้วยข้อจำกัดของงบประมาณเราก็พยายามบริหารจัดการในทุกหลักสูตรทุกกิจกรรมให้เกิดประโยชน์สูงสุดแต่แน่นอนครับข้อเสนอของท่านครับเราก็รับไว้ในข้อสังเกตนะครับ